ดูต่อ <laughs> แล้วแต่บุญ ว่า ก่อนหน้านี้เราจะได้หรือเปล่าไฟดับพอดี ไม่ใช่ดับหรอกแบบ ไม่เข้า โสนี้ก็โยกกปิโลเข้ามา โสกปิโลว่าพระกปิละนั้น ปริยติสาสนัง ยังศาสนาคือ ปริยัติ กัสสปะสะภควโตของพระผู้มีพระเจ้าพระนามว่ากัสสปะโอสกาเปสิให้เสื่อมลงแล้วเอวัง อย่างนี้หรือด้วยประการชนิด โสธนะเถโรปิแม้นพระเถระชื่อว่าโสธนะปริพายิปริพานแล้วตะทะเหวะ ในวันนั้นนั่นเที่ยว แล้วก็กปิโรนว่าพระกปิระนิพพติเมื่อเกิดแล้วมหานิรเยนรกใหญ่อวีจิมหิชื่อว่าอเวจี อายุหาปริโยสานีในการเป็นสุดลงรอบแห่งอายุ แล้วก็มาตาจะอันว่ามารดาด้วยภัคินีจะอันว่า น้องสาวด้วยอาสะกับปิรสะของพระกัปปิละนั้นตาปิแม้เรานั้นอปัจจิตวาถึงท่อแล้วทิฏฐานุกติงซึ่งทิฏฐานุกติ ตัสสะเอวะกัปปิรสะของพระกัปปิละนั้นนั่นเที่ยวอโกสิตวาปริภาสิตวาด่าแล้วบริพาทแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเปสรีผู้มีศีลเป็นที่รักแล้วก็นิพพติงสุมาเกิดแล้วตัทธะเอวะก็โยกนรกอวีจิมหินรกชื่อว่าเวจีนั้นนั่นเที่ยว ตรงนี้มีสงสัยตรงไหนบ้างโสกโยกกปิโลเข้ามา เป็นเหตุกตาในโอสกาเปสิโอสกาเปสิ อาให้บทเหตุกตุวาจก แล้วก็ เอวังสัพก็เป็นปการถะแล้วก็กัสสปะสะชื่อว่า ก็เป็นสัญญาวิเศษณะของภควโตภควโตสามีสัมมันทาในปริยติ สาธนังปริยติสาธนังก็เป็น การิตกรรมะในโอสกาเปสิ แล้วก็ปีซับอเปกถาเท่ากับโสธนเถโรโสธนเถโรเสกตาในปรินิพายิปริพายิอาให้บทกตุวาจกแล้วก็เอวสัพอวชารณะกับ ตถเห อันนี้มันมองได้สองอย่างนะเป็นวะก็ได้หรือเอวะก็ได้ถ้าเป็นเอวะมันก็ลบเอของเอวะทิ้งไป ในวันคืออาหะแปลว่าวันต้องเป็นอาเหในวันนั้น ฉะนั้นกาลเหก็คือกาลสมีในวะสัพหรือเอวะสัพอวชารณะกับตถเหตถเหกาลสมีในนิพายิ แล้วก็กปิโลเสกตาใน นิพตินิพติไอบทกตุวาจกอายุ ปรโยสานี ก็เป็นกาลสมีในนิปติอวีจิมหิก็เป็นสัญญาวิเศษณะของมหานิรเยนี่แปลว่าชื่อว่าสัญญาวิเศษณะของมหานิรเย มหานิรเยก็เป็นวิสยาธารในนิปติ แล้วก็ จะสองศัพท์ปัทสมุติยถากับมาตาและภัคคินีมาตาก็ดีภัคคินีก็ดีสิกตาในนิพัตติงสุนิพัตติงสุ อายบทกตุวาจกประธานก็ได้จากเกียร์ของภาคเลยเป็นพหุด้วย แล้วก็ปิสาเปกสากตาตาวิเศษของมาตาและภคินีอาสาวิเศษของกปิลสะ กปิลสะสามีสมานทในมาตาและภคินีแล้วก็เอวัสสะวะธารณกับตัสสะตัสสะวิเศษของกปิลสะกปิลสะสามีสมานทในทิฏฐานุกติงทิฏฐานุกติงอวุตกรรมในอปัจจิตวาอาปัจจิตวาภะบุพกาลกิยาใน
โกสิตวา
อโกสิตวาเปสเรวิเศษของภิกขุ ภิกขุวัตกรรมะในอโกสิตวาและปริภาสิตวา ตัวนี้มันน่าจะทำพร้อมกันนะ ด่าแล้วปริพาทแล้วก็เข้าในสองตัวเลย ตัวนี้ต้องเป็นบุพกาลกิยาในอโกสิตวาและปริภาสิตวา อโกสิตวาก็ดีปริภาสิตวาก็ดีบุพกาลกิยาในนิบัตติงสุเอวสัพอวะธารณกับตถาตถาวิเศษของ ฐานีฐานีก็เป็นอาธารในนิพัตติงสุถ้าเรายกฐานีมาฐานีมันคำกลางๆไม่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็อาธระไปเลยไม่ต้องเป็นวิทยาธระ ในนิพัตติงสุครับสงสัยตรงไหนบ้าง
อักโกสิตวาตัวนี้ถ้าเกิดเราแปลแยกนะพระกิริยาแยกหรือว่าเข้าตัวเดียวได้ไหม
หมายถึงอะไรนะ
ถ้าอปจิวาเราเข้าไปแค่ตัวเดียวได้ไหม
เข้าตัวไหน
เข้า อักโกสิตวา
ไม่เข้าในไหน
หมายถึงว่าแปลเวลาปุพพกิริยาเข้ามาอักโกสิตวาตัวเดียว
ก็ได้ถ้าพี่คิดอย่างนั้นก็คือหนึ่งด่าแล้วเสร็จแล้วเข้ามาบริภาษก็ได้ฉะนั้นถ้าเราแยกเข้าทีละตัว ก็อาปัจจิตวาก็เป็นอุปการะกิยาในตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นศีลของตัวนี้ตัวนี้ก็วุตกรรมในตัวนี้แต่ว่าอันนี้มันด่าแล้วบริภาษแล้วมันซึ่งอ่ะฉะนั้นแต่ตัวนี้มันต้องเข้าในสองตัว ก็คือวุตกรรมในอโกสิตวาและปริภาสิตวา
อโกสิตวานี่เป็นสมานะได้ไหมครับด่าบริภาษแล้ว
ไม่ออกแล้ว
ไม่ใช่สิมันเป็นตวาปัจจัยมันออกมันไม่ได้เป็นสมานะนะ มันด่ากับบริภาษเนี่ยมันก็ คล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่ได้ทำพร้อม
ไม่ไปธรรมดา
ผมยากเลย
คือมันคือลักษณะการด่าหรือการ
บริภาษก็ได้
บริภาษ สิ อะไรเหมือนกันแหละถือว่ามันไม่ใช่เป็นสมานะไม่ควรเป็นสมานะกันแล้วกัน
แต่ก็
แต่ว่ามันเหมือนว่ามันเป็นกระทำทีเดียวกันได้คือด่าแล้วก็บริภาษเงี้ย ก็เหมือนไอตัว อะไรอะข้างหน้าคือด่าอยู่ตวาดอยู่อะ อย่างนั้นแหละ ก็ทำไปทีละอันแต่ว่าอาจจะทำไปในใกล้ๆกัน
เที่ยวไปเที่ยว
ฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องรับอุตกรรมะในสองตัวนี้คืออุตกรรมะในโอโกสิตวาและปริภาสิตวาสองตัวเนี้ยควรจะเป็นบุพการะยในนิพพติงสุ คือทำเสร็จแล้วก็มาทำนี้มันควรจะเข้ามานี้
ไปมาเถอะ
แต่ว่า เราคิดว่ามันทำแยกๆกันแล้วก็จะเอาตัวนี้บุพการะยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็เป็นบุพการะยตัวนี้ก็ได้
แต่
ครับ
ถ้าแบบที่เราทำตอนแรกก็คืออาปาชิตวาต้องเป็นบุพการกริยาในทั้งอาโคสิตวาและปฏิภาสิตวา
ใช่สองตัว แล้วตัวนี้ก็จะเข้าในสองตัวนี้แล้วสองตัวนี้พากันไปเข้าในตัวนี้เลย เรื่องไม่แยกคือตัวเนี้ยเข้าสองตัวนี้เพราะสองตัวเนี้ยทำพร้อมกันแต่ไม่ใช่เป็นสมานะ คือเข้าทั้งคู่แล้วทั้งคู่นี้ก็พาไปเข้าที่เดียวกันไม่เข้ากันแล้วกัน
อาจารย์ตะถ้าเหนี่มันคืออะไร
วันนั้นในวันนั้น
มันเราต้องแยกสำคัญนะ
ไม่เรายอกแยกแค่ตะเหกับเอวะเท่านั้น คืออาหะมันแปลว่าวันส่วนตะศัพท์เป็นตับศัพท์ที่เป็นวิเศษณสรรพนามเอาลงท้ายเอาคมเป็นตัวหนึ่ง
ต่างกับไอ
ไม่ใช่ตัง
ตังกับตะเหแต่ว่าตัง มันเป็นตังก็จริงอยู่แต่มันแยกไม่ได้ เหมือนตังคนังในขณะนั้นตังทิวสังในวันนั้น แยกไม่ได้แต่ว่าเป็นคำได้เลยตะเหในวันนั้น
เดียว
นั่นเทียวหรือเทียว ใช่ไหมคือเอาเอวะเข้ากับตะเหตะเหคือการัตมีในปริภายิ โอเคจบเก่งนี้ ผ่อนคลายสัก5 นาที